นะคะทั้งประเทศเนี่ยตัวเลขของผู้สมัครนะคะโดยผู้สมัคร
ผู้อำนวยการสำนักงานกกตจังหวัดชุมพรนะครับ
ไม่ว่าเรามองไปทางไหนเราจะรู้สึกสดชื่นแจ่มใสนะคะจะมีดอกกุหลาบเยอะแยะมากมายนะคะมีตุ๊กตา มีอะไรซึ่งมันก็เป็นเป็นความหมายในเชิงบวกที่ทำให้เราสดชื่นนะคะการจะรับเอาความสดใสของวันนี้มาก็จึงไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายอะไรนะคะและในวันนี้ชื่นแล้วก็บรรยากาศแห่งความสดใสนะคะความสมานฉันท์ของเราที่ดีนะคะที่ให้ทำให้พวกเราเนี่ยได้มาได้มีโอกาสซึ่งกำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาที่ถึงนี้นั่นแหละนะคะ ซึ่ง นะคะว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะคะเลือกตั้งของเรามีผู้สมัครรวมกันมากถึง เก้าสิบห้า คนจากการตื่นตัวจากการต่อการเลือกตั้งครั้งนี้เลือกตั้งทุกๆท่านนะคะมารวมกันอยู่ณที่นี้นะคะเพื่อที่จะได้มารับทราบข้อมูลตนนะคะในการหาเสียงได้อย่างถูกต้องนะคะป้องกันการเกิดเหตุการกระทำผิดกฎหมายการยอมรับในผลการเลือกตั้งรู้แพ้รู้ชนะรู้นะคะในการเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่บัตรสองใบนั้นที่สำคัญแล้วก็ในประเทศของเราเองนะคะก็คือถือเป็นนโยบายหลักของประเทศด้วยนะคะที่จะเป็นนโยบายในการที่จะต่อต้านการทุจริตแล้วก็คณะคณะทีมทีมวิทยากรนะคะซึ่งจะได้มาพูดคุยกับเราในประเด็นเหล่านี้นะคะรวมถึงเรื่องของการแสดงเจตจำนงทางการเมืองในการต่อต้านในการสำนักสนับสนุนงานสืบสวนสอบสวนของกกตส่วนกลางต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนวันนี้ท่านมีข้อสงสัยข้อทราบนะคะและให้เขาได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างเต็มที่นะ
มีการแสดงเจตจำนงในการต่อต้านการทุจริตนะครับเรื่องเพราะจริงๆแล้วในส่วนของชุมพรนะครับซึ่งปัจจุบันเองก็เป็น โค้ชรองเกี่ยวกับเรื่องเครือข่ายป้องกันการทุจริตอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือวันนี้เองเนี่ยที่อย่างที่พูดนะครับว่าเป็นเรื่องของการวิธีการแสดงเจตจำนง
คำพูดของท่านประธานองคมนตรีสองสองราชการนะคะท่านบอกไว้ว่าก็คือการที่เป็นคนดีเป็นสถาบันที่ดีเป็นองค์กรที่ดีและก็เป็นตัวอย่างที่ดีมุ่งกระทำแต่ความดีเพื่อประโยชน์ของแผ่นดินในฐานะที่ท่านได้อาสามาเป็นคนสาธารณะเพื่อช่วยแผ่นดินนี้นะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องปฏิบัติอยู่ใน ชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นคำพูดที่เตือนใจและสะกิดเตือนใจเราทุกคนในการเรื่องเหล่านี้นะเป็นการระบบพรรคพวกอะไรเงี้ยเยอะนะฮะสุดท้ายก็เป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินซึ่งเราก็
ปรากฏว่าหัวคะแนนข้างบนนะครับกับตัวนายกโดนศาลพิพากษาจำคุกอีกคนละหนึ่งปีไม่รอลงอาญา ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ยกณขณะนี้อัยการจะฎีกา ถ้าท่านโกหกพระสองเด้งนะบาท ท่านซื้อหัวเท่าไหร่ท่านประธานสภา อ้ำอึ้งอยู่นานครับพี่ครับแล้วก็ตอบไปชื่นใจผมซื้อหัวละร้อยห้าสิบ
ราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจังหวัดชุมพร กล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จังหวัดชุมพร พร้อมด้วยสมาชิกพรรคการเมือง ผู้สนับสนุน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกสัญญา ในการ
ให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมดังนี้
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่นำสถาบันพระมหากษัตริย์
จะไม่นำสถาบันพระมหากษัตริย์
มาเกี่ยวข้องกับการหาเสียงเลือกตั้ง
มาเกี่ยวข้องกับการหา
กรของรัฐ
หรือทรัพยากรของรัฐ
มาเป็นประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้ง
มาเป็นประโยชน์ในการหาเสียงเลือกตั้ง
โดยจะยึดถือผลประโยชน์ของประเทศชาติ
โดยจะยึดถือผลประโยชน์ของประเทศชาติ
เหนือกว่าประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง
เหนือกว่าประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะปฏิบัติตามบทบัญญัติของกฎหมาย
จะปฏิบัติตามบทของกฎหมาย
ข้อสี่ ข้าพเจ้า ไม่ข่มขู่คุกคามคู่แข่งด้วยวิธีการใดๆ และไม่ใช้วิธีการรุนแรงในการหาเสียงเลือกตั้ง ตลอดจนไม่กระทำการอย่างหนึ่งอย่างลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้อื่น
ลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้อื่น
ด้วยวิธีการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ด้วยวิธีการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ข้อห้า ข้าพเจ้า จะชอบด้วยกฎหมาย ที่อาจทำให้กระทบกระเทือนต่อการเห็น หรือยินยอม ให้ผู้อื่นใช้แรงเจตนารมณ์ในการเลือกตั้งอย่างจริงใจ
ได้แสดงเจตนารมณ์ในการเลือกตั้งอย่างจริงใจ
ข้อเจ็ด ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว
ขอให้ทุกท่านเชิญนั่งประจำที่ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ
เขตสองเชิญค่ะ เขตสองถ้าพร้อมเชิญเลยนะคะ
เมื่อเสร็จลำดับที่หนึ่งถึงสี่แล้วเชิญลำดับต่อไปเลยนะคะ
อย่าบังครับถอยนิดนึงครับกรรมการครับ
เดี๋ยวไม่เห็นกระดานนะ
อ้าว